เปิดรายชื่อ เจ็ด ดารา ยังไม่คิดย้ายต่อสัญญาช่องเจ็ดแล้ว ไปเริ่มกันเลยว่ามีใครบ้าง ไปเริ่มกันที่พระเอกหนุ่มคนแรก เกสพล พระเอกหนุ่มดาวรุ่งมาแรงของทางช่อง เจ็ด เอช ดี จริงๆแล้วเกสยังเหลือสัญญาอีกสองปี แต่ชาวเน็ตสงสัย เพราะเห็นพระเอกหนุ่มไปรับเล่นซีรีส์ออนไลน์ ก็เลยคิดว่าฉีกสัญญาหรือเปล่า เพราะว่าสัญญายังเหลือ ตอนนี้หนุ่มเกสได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่ายังอยู่ไม่ได้คิดย้าย ส่วนเรื่องที่เห็นพระเอกหนุ่มเกสพลไปรับเล่นซีรีส์นั้น ได้ขออนุญาตทางผู้ใหญ่แล้ว และทางผู้ใหญ่ก็อนุญาตให้เล่น เพราะว่ามันก็เหมือนกับการเล่นภาพยนตร์นั่นแหละ เพราะว่าซีรีส์เนี่ยไม่ได้ออกอากาศทางช่องไหนช่องหนึ่ง เป็นการออกอากาศทางแพลตฟอร์มออนไลน์ แล้วสัญญาก็ยังเหลืออีกสองปี แถมละครเรื่องกรงน้ำผึ้งก็ยังไม่ได้เปิดกล้องถ่ายทำด้วย ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากทาง Nine Entertain ด้วยนะคะ มาต่อกันที่คุณประพล ไม่ใช่สิ นี่บูมกิตก้องตั้งหาก พระเอกหนุ่มจากทางช่อง เจ็ด เอช ดี บูมได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าได้ตัดสินใจเซ็นสัญญากับทางช่อง เจ็ด เอช ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่สัญญาฉบับเก่าจะหมดสิ้นปีนี้แล้ว แฟนคลับช่อง เจ็ด เอช ดี ก็ได้เห็นหนุ่มบูมอยู่ที่หน้าจอช่องนี้ไปอีกยาวๆเลย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Nine Entertain ด้วยนะคะ มาต่อกันที่นางเอกสาวมากความสามารถ เปรี้ยวทัศนียา หลังจากจบละครเรื่องปีกหงส์ที่ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดี จนมีกระแสจิ้นเปรี้ยวกับบิ๊กเอ็ม แฟนคลับเรียกร้องให้กลับมาร่วมงานกันอีก แต่ดูเหมือนว่าผลงานของเธอจะเงียบหายไป เพราะว่าตอนนี้เธอกำลังถ่ายทำละครเรื่องล่าท้าชน เล่นกับเอสกันตพงศ์อีกครั้ง และล่าสุดเธอก็ได้ออกมาเปิดใจว่าได้ตัดสินใจต่อสัญญากับทางช่อง เจ็ด เอช ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากทางดาราเดลี่ด้วยนะคะ มาต่อกันที่นางเอกสาวสวยทิสาวริศทิสา ตอนนี้ทิสายังไม่มีผลงาน หลายคนก็เลยคาดเดาว่าเธอจะไม่อยู่กับทางช่องเจ็ดแล้ว แถม ไอ จี ของทางช่องคู่แข่งยังมากดติดตาม ไอ จี ของนางเอกสาวทิสาอีกด้วย หลายคนก็เลยคิดว่าเธอจะย้ายไปอยู่ช่องนั้น แต่แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ บอกว่าเธอยังไม่คิดย้ายไปไหน สัญญายังเหลืออีกสองปี ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากทางเพจลุงเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงด้วยนะคะ เดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าทำไมเพจนี้จึงน่าเชื่อถือได้ ก็เพราะว่าเวลาเขาออกมาโพสต์เกี่ยวกับอัปเดตผลงานของนักแสดงของทางช่อง เจ็ด เอช ดี ว่านักแสดงคนนี้จะได้ลงละครเรื่องใหม่ชื่อเรื่องว่าอะไร เขาออกมาบอกทีไร ช่องเจ็ดเปิดโผล่มา ก็เป็นอย่างที่เขาบอกเป๊ะๆทุกอย่าง มาต่อกันที่นางเอกสาวเซฟเซฟานี่ หลังจากจบละครเรื่องผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์ไป ก็ดูเหมือนจะไม่มีผลงานให้เราติดตามกันอีกเลย ยกเว้นภาพยนตร์เรื่องเลิฟยูโคกอีเกิ้ง แต่ทางช่องเจ็ดก็ได้ออกมาบอกแล้วว่า เธอไม่ได้คิดย้ายไปไหน แค่ขอพักงานไปทำหน้าที่เทรนเนอร์เฉยๆ เดี๋ยวพอเมื่อไหร่ก็คงจะได้เห็นผลงานเธอที่หน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี แน่นอน มาต่อกันที่พระเอกเบอร์หนึ่งอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ ซึ่งก่อนหน้านี้ผลงานของเวียร์เหลือแค่ม่านบังใจแค่เพียงเรื่องเดียว หลายคนก็เลยสงสัยว่าพระเอกเบอร์หนึ่งของเราจะออกจากทางช่องเจ็ดหรือเปล่าเนี่ย แต่ตอนนี้ทางช่องออกมาบอกแล้วนะ ว่าเวียร์ได้ตัดสินใจต่อสัญญากับทางช่องเจ็ดแล้ว ยาวๆเลย แบบไม่มีอะไรมากั้น พร้อมฟาดละครถึงสองเรื่องสองรสกันเลยทีเดียว ซึ่งก็เปิดโผไปแล้วเรื่องนึง เรื่องกรงน้ำผึ้ง ส่วนอีกเรื่องนึงก็มารอลุ้นกันนะ ปิดท้ายกันที่นางเอกเบอร์หนึ่งตลอดกาล อ้ำพัชราภา เธอคนนี้อยู่กับทางช่องเจ็ดมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบสาม ปี สมแล้วที่เธอคือนางเอกเบอร์หนึ่งของทางช่อง เจ็ด เอช ดี อยู่ช่องนี้ช่องเดียว ไม่คิดไปไหน เพราะเธอเคยให้สัมภาษณ์ว่าอยู่ที่ไหนแล้วสบายใจก็อยู่ที่นั่น ก็จบลงแล้วสำหรับคลิปรวบรวม เจ็ด ดาราจากทางช่อง เจ็ด เอช ดี ที่ตัดสินใจอยู่ต่อไม่คิดไปไหน ส่วนใครที่เป็นแฟนคลับของช่องนี้ และนักแสดงเหล่านี้ก็อย่าลืมติดตามผลงานของพวกเขาด้วยล่ะ ที่หน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี แน่นอน ตอนนี้ก็เหลือแค่หนุ่มไมค์ภัทรเดชคนเดียว ที่ดูเหมือนว่าสัญญาจะหมดปลายปีนี้ แต่ก็ยังไม่มีข่าวว่าจะต่อ แต่ไมค์ก็ได้ตัดสินใจรับละครเรื่องคู่แค้นแสนรักไปแล้ว อาจจะต่อก็ได้นะ แล้วมารอลุ้นกัน เดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวอีกที แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ดูคลิปจบแล้ว ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดล่ะ